สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศวันที่ 17 มิถุนายน ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ต่อมาคือภาพถ่ายจากดาวเทียมจะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีเมฆปกคลุมบางพื้นที่ส่วนมากจะอยู่ทางตอนบนของภาค พยากรณ์อากาศวันที่ 17 มิถุนายนช่วงเช้า คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากฝากให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน